สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมอาร์มชัชวาลครับในข่าวไว TNews นะครับล่าสุดนะครับหลังจากที่สาวแพทณปภานะครับมีการเปิดตัวหวานใจที่เป็นหนุ่มในเครื่องแบบนะครับอย่างนายตำรวจที่ชื่อว่านายณภัทรนะครับซึ่งก็มีการ เผยแพร่ภาพออกมาในวันลอยกระทงในคืนนั้นนะครับ ก่อนที่จะเป็นข่าวใหญ่โต นะครับและก็มีภาพนะครับที่หนุ่มในเครื่องแบบที่คุณนายเนี่ยนะครับหอบดอกไม้ช่อโตไปตามง้อแพทณปภา และล่าสุดครับหลายคนก็เกิดคำถามว่าเอ๊ะยังไงแน่สถานะอะไรกันกำลังคุยหรือว่าคบหากันแล้วเป็นแฟนกันหรือเปล่า วันนี้นะครับคุณแพทออกมาเปิดใจ ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วครับเรียกได้ว่าไม่ต้องตามง้อกันแล้วนะครับสำหรับ ดาราสาวแล้วก็พิธีกรชื่อดังอย่างคุณแพทณปภานะครับล่าสุดเนี่ยมีการประกาศในรายการเผ็ดมันบันเทิงเลยนะครับว่า คบหากับนายตำรวจหนุ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพร้อมกับใช้คำว่าแฟนยืนยันครับว่าไม่ได้มีการคุยกับคนอื่นนะครับคุยแค่คนเดียวซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเผยนะครับว่ามีการไม่พอใจและก็โกรธหลังที่มีการไปอ่านคอมเมนต์ของชาวเน็ตคนหนึ่งและคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นมือที่3นะครับและไม่ทราบมาก่อนว่าทางตำรวจหนุ่มเนี่ยเพิ่งจะเลิกรากับแฟนไปได้เพียง5วันก่อนจะมาขอคบตนเอง ตลอดเวลาหลายเดือนที่คุยกันไม่เคยรู้เลยมารู้เพราะการลงรูปนี่คือข้อดีเลย สาวแพทเนี่ยบอกว่าคิดว่าถ้าวันนั้นเนี่ยไม่ลงรูปวันนี้แพทเนี่ยก็จะไม่มีวันรู้เรื่องนี้ ซึ่งก็มีการเปิดเผยว่าฝ่ายคุณนายเนี่ย ที่เข้ามาจีบเนี่ยก็ได้มีไปเคลียร์กับผู้หญิงคนนั้นเรียบร้อยแล้ว และทริปนั้นก็เป็นทริปสุดท้ายที่เขาเนี่ยมีการเคลียร์กันซึ่งหลังจากที่เขาเคลียร์เนี่ย เขาถึงกล้ามาขอคบสาวแพท นี่นะครับอีกทั้งนะครับได้มีการเผยความสัมพันธ์กับทางด้านของหนุ่มปออรรณพนะครับว่ากับปอเนี่ยนะครับคุณแพทบอกว่าขอให้เป็นเรื่องของอนาคตไปเลยเดี๋ยวจะบอกให้คนนี้เนี่ยเลิกคุยกับเราไปก่อน สรุปก็คือว่าคุณแพทบอกว่าอยู่บนพื้นฐานของความจริง พูดความจริงไม่มีอะไรทำเราได้ นี่นะครับวันหนึ่งที่เราเริ่มจากการโกหกความโกหกเหล่านั้นเนี่ยจะมาเป็นมีดที่ทิ่มแทงเราทีหลัง ยิ่งเขารู้เขายิ่งขุดในสิ่งที่เราไม่พูด เราจะยิ่งเจ็บหนัก และตอนนี้สถานะกับคุณตำรวจก็เป็นแล้วค่ะตอนนี้มีตำรวจคนเดียวไม่มีใครแล้วค่ะ นี่นะครับสาวแพทก็ประกาศยืนยันชัดเจนว่าตัดสินใจคบหากับคุณนายณภัทรตำรวจหนุ่มนะครับ คนนี้เป็นที่เรียบร้อยใช้คำว่าแฟนนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหมือนกัน นี่นะครับก็ถือว่าอย่างเป็นทางการนะครับแฟนหนุ่มคนล่าสุดของดาราสาวอย่างคุณแพทณปภาคือหนุ่มนายณภัทรหนุ่มในเครื่องแบบที่มีภาพหลุดออกมาในคืนวันลอยกระทงนั่นแหละครับนะครับก็ยืนยันว่ามีการคบหาดูใจกันเป็นที่เรียบร้อยส่วนสถานะที่มีข่าวก่อนหน้านี้กับทางหนุ่มปออรรณพนะครับนักร้องเสียงดีนะครับแล้วก็น่ารักหล่อนะครับ ก็ยืนยันว่าขอให้เป็นเรื่องของอนาคต นะครับส่วนทางด้านหนุ่มปอเนี่ยจะอะไรยังไงเดี๋ยวคงต้องติดตามความเคลื่อนไหวกันอย่างต่อเนื่องนะครับนี่ก็เป็นข่าวของคุณแพทณปภาล่าสุดครับมีหวานใจคนใหม่ที่เป็นหนุ่มในเครื่องแบบอย่างคุณนายณภัทรครับข่าวไว TNews ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ